สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้ เป็นวัน ผ่านปีใหม่มาแล้ว10 วัน ผมไลฟ์ล่าสุดเมื่อ ปีใหม่นะครับ แล้วก็ไม่ได้ไลฟ์สดอีกเลย วันนี้ก็ขึ้นไลฟ์ เป็นวันแรก หลังปีใหม่นะครับ ส่วนใหญ่ไลฟ์สดก็จะพูดอยู่2ประเด็น คือไม่ประเด็นใดก็ประเด็นหนึ่ง วันนี้จะขอพูดประเด็นเรื่องฟุตบอล ส่วนเรื่องประเด็นครูสมาธิก็จะเอาไว้โอกาส หน้านะครับ เรื่องฟุตบอลที่จะคุยกันในวันนี้หลังปีใหม่คือปี 2567 นี้นะครับ ในส่วนที่ ผมจะต้องเข้าไปดูแลนะครับ มี2ส่วน ส่วนหนึ่งคือส่วนฟุตบอลเด็ก ส่วนที่2จะเป็นฟุตบอล ผู้ใหญ่ ฟุตบอลเด็กก็จะมีตั้งแต่อายุ5 ขวบจนถึง12 ปี นี่ผมถือว่าเป็นฟุตบอลเด็ก ฟุตบอลเด็กเนี่ยเป็นเรื่องของการพัฒนา เพราะฟุตบอลเป็นนวัตกรรมที่สามารถ มาพัฒนาเยาวชนได้ เครื่องมือที่ใช้พัฒนาเยาวชนเนี่ย มีหลายเครื่องมือด้วยกัน แต่เครื่องมือที่ ผมเนี่ยมีความ ก็ถือว่ามีความ ถนัด ไม่ถึงกับเชี่ยวชาญ ก็คือฟุตบอล ผมก็ใช้ฟุตบอลมาพัฒนาเยาวชน เป้าหมายของการพัฒนาเยาวชนก็คือ 1. พัฒนาทักษะ เพื่อให้เขามี ความถนัดในการเล่นกีฬาฟุตบอล เพราะกีฬาฟุตบอลเนี่ย เป็นเครือข่ายที่มีขนาดใหญ่ มหึมาในโลกใบนี้นะครับ ดังนั้นฟุตบอล จึงเป็นนวัตกรรมที่ผมนำเอามาใช้ ในการพัฒนาเยาวชน ตามความถนัด ของตัวเอง แล้วก็นอกจากนั้นจะนำเอากีฬาฟุตบอลมาพัฒนาเพื่อพัฒนาทักษะ แล้วก็นำเอากีฬาฟุตบอลเนี่ยมาพัฒนาเพื่อสุขภาพ คือนักกีฬาฟุตบอลเยาวชนบางคนเนี่ย เล่นฟุตบอลเพื่อสุขภาพ แล้วก็ประการที่3ก็คือ ให้เยาวชนเนี่ย ห่างไกลจากโทรศัพท์ เป้าหมายหลักเลยคือ เขาให้เขามาอยู่ในสนามฟุตบอลเนี่ย2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเขาก็ห่างโทรศัพท์ได้ถึง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง แล้วก็ต่อไปก็ให้เขามีเครือข่าย มีสัมพันธชน รู้จักการปรับตัวให้เข้ากับเพื่อน แล้วก็เรียนรู้ นิสัยของคนอื่นด้วย เรียนรู้นิสัยของตัวเองด้วย คือ สรุปได้ง่ายๆก็มีวัตถุประสงค์หลายเป้าหมาย แล้วก็ได้ คุ้มค่า ที่เราจะนำเอากีฬาฟุตบอลเนี่ย มาพัฒนาทั้งคุณธรรมจริยธรรม สุขภาพ สัมพันธชน คือเป็นทั้งเสรีภาพพลดอนภาพ เอกภาพ สุขภาพ คือได้ครบ ฉะนั้นกีฬาฟุตบอลจึงเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมเป็นนวัตกรรมที่ ผมพยายามมองหาหลาย หลายตัวหลายกิจกรรม ไม่ว่าจะนำเอา หลักการทางพุทธศาสนาสมาธิเข้ามาสอดแทรกเพื่อปลูกฝังเยาวชน พาไปทำกิจกรรมอื่นๆหลายกิจกรรม สรุปได้คือมาจบที่กิจกรรมฟุตบอล ดังนั้นกีฬาฟุตบอลจึงเหมาะสำหรับเยาวชน ในความคิดและก็ ในความถนัดของกระผม นะครับอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังว่าทำไมผมถึง บ้าพูดแต่เรื่องฟุตบอลไม่พูดถึงเรื่องอื่นเลย เข้ามาทีไรมานั่งฟังโค้ชอิทธิพลพูดก็ พูดแต่เรื่องฟุตบอล จะบ้ากันไปถึงไหนแล้ว อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วผมก็นำเอากีฬาฟุตบอลเนี่ยมาพัฒนา ผู้ใหญ่ด้วย คำว่าผู้ใหญ่ในที่นี้ก็คือเกินอายุ12ปีขึ้นไปตั้งแต่13ปีจนถึงนู่นแหละครับ อายุ80ปี ในความหมายของผมก็คือเป็นฟุตบอลผู้ใหญ่ ถ้า ต่ำกว่า12ปีนี่ถือว่าเป็นการพัฒนา พอฟุตบอล13-14 ปีเป็นเรื่องของการต่อยอด ฉะนั้นโค้ชฟุตบอลเขาจะรู้เลยว่า เขามีเด็กที่อายุ13ปีขึ้นไปเนี่ยเขาจะต่อยอดยังไง หลังจากที่12ปีเนี่ย นักกีฬาของเขาได้รับการพัฒนามาอย่างดีแล้ว เขาก็จะต่อยอดด้วยการ โฟกัสไปที่ความถนัดแต่ละตำแหน่ง นะครับอันนี้คือ นักกีฬาที่โค้ชที่มีความเชี่ยวชาญเขาก็จะรู้ว่าเขาจะสอนเด็กอายุ13 14 ปียังไง นะครับ พอขึ้นเป็น15 16 17 18นี่แหละ ยุ่งแล้วครับทีนี้ โค้ชต้องเป็นโค้ชที่ มีฝีมือขั้นอาชีพเลยครับที่จะสอน นักกีฬารุ่นอายุ15 ปี16 17 18ได้เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ เขากำลังห้าวหาญ กำลังควบคุมยาก พูดง่ายว่าเขามีความเชื่อมั่นสูง มีอีโก้ นะครับ คนที่จะเข้ามา เป็นโค้ชรุ่นอายุ15 ปีขึ้นไปได้เนี่ยต้องเป็นโค้ชที่ผ่านไลเซนส์ จะดีที่สุด แล้วก็มีประสบการณ์ในการทำทีม เพราะเขาจะไม่เหมือนเด็กแล้วเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาจะมีอีโก้แล้วก็มีทักษะด้านกีฬาฟุตบอลขั้นที่จะนำเอาไปใช้ได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ดังนั้นโค้ชจะต้อง มีฝีมือในการที่จะ ต่อยอดรุ่นอายุ15 16 17คือเป็นรุ่นที่อันตราย เป็นรุ่นเนี่ยเป็นรุ่นที่เขาจะเลิกหรือไม่เลิกกับรุ่นนี้แหละ ถ้าเขาไปเจอโค้ชดีที่มีวิจิตรวิทยาเขาก็จะ เดินหน้าต่อ แต่ถ้าเขาไปเจอโค้ช หรือเด็กกลุ่มนี้ที่มีวัยอายุ15 16 17 ปีเนี่ย เขาไปประสบปัญหาขึ้นมาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนทัศนคติเลย นะครับฉะนั้นวัยนี้เป็นวัยที่ ถ้าเขาเดินต่อบนเส้นทางฟุตบอลเนี่ยรุ่งโรจน์ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเปลี่ยนใจเลิกล้มความตั้งใจ คือจะออกนอกเส้นทาง ไปหาคู่บ้าง ไปมีอาชีพบ้างไปทำอย่างอื่นบ้าง ก็ตั้งแต่15 ปีขึ้นไป เป็นวัยที่ เป็นวัยสองแพร่ง คือจะเดินต่อหรือจะหยุด แล้วก็ถ้าเขาเดินต่อ เขาก็จะผ่านวิกฤตไปได้ขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ก็คืออายุ18 19 20 21ตอนนี้เขาจะ เดินบนถนนฟุตบอลไปได้ตลอดชีวิต แต่ถ้าเขาไปไม่รอดเขาก็จะเลิกตอนอายุ15 16เขาก็จะเลิกเล่นเขาก็จะไปอยู่เฉยๆหรือไปประกอบอาชีพอย่างอื่น หรือไปติดผู้สาวก็ไปกับผู้เป็นผู้หญิงเลย ไปมีครอบครัวเลย หรือมีกิ๊กมีอะไรไปนะครับในวัยนี้แหละในวัย15 16 17จึงเป็นวัยอันตราย ฉะนั้นโค้ชที่จะมาดูแลเด็กอายุ15 16 17เนี่ย ต้องเป็นนักจิตวิทยาชั้นสูงเลยนะครับเป็นโค้ชที่มีความเชี่ยวชาญ ในเรื่องจิตวิทยา แล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องของวัยรุ่น แล้วก็รู้วิธีการที่จะจัดการปัญหาของวัยรุ่น นะครับ พอขึ้นไปจนถึง ไปถึงเลิกเล่นอาชีพก็คือ35 ปี 35 ปีนี่ถือว่าเป็นนักบอลอาวุโสแล้วเป็นพวก VIP เป็นกลุ่มที่ ต้องเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพ แล้วก็ ประกอบการงานอาชีพสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัว หลายๆท่านก็ผันตัวไปเป็นโค้ช แล้วก็ไปสร้างอะคาเดมี่ ก็เรียกว่าเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพ ถ้ายังเล่นอยู่ก็เป็นนักฟุตบอลอาวุโส ซึ่งตอนนี้ ในประเทศไทยเนี่ย ในหลายจังหวัดเริ่ม ก่อร่างสร้างชมรมฟุตบอลอาวุโสขึ้นมา เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เข้าสู่ คนสูงวัย ก็จะมีนักฟุตบอลที่อายุ 35 ปีขึ้นมาเป็นจำนวนมาก แต่บางคนยังเล่นได้ดีนะครับ ผมนี่เห็นนักกีฬาบางคนเนี่ย อายุ 50 ปีเล่นเหมือนกับอายุ 25 ปีเลย เพราะเขาดูแลสุขภาพ มีความไวมีทักษะยอดเยี่ยม ยืนระยะได้ถึง 50 ปี แต่ 40 ปีนี่เยอะ 40 ปี 45 ปีที่เล่นกับพวก 25 ปีนี่เยอะ ฉะนั้นคนที่ดูแลสุขภาพแล้วก็ สนใจสุขภาพพัฒนาฝีมือเล่นต่อเนื่องเนี่ย อายุ 45-50 เนี่ย โอ้ดูแล้วเพลินนะครับเล่นได้ดี สำหรับในปีนี้ผมก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเลขาชมรมฟุตบอล อาวุโสภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน 13 จังหวัด คือจริงๆมี เดิมเขามี 12 จังหวัดทีนี้บวกจังหวัดชัยภูมิเข้าไปด้วย เป็น 13 จังหวัด ผมก็เป็นเลขาชมรม ท่านประธานชมรมกับดร.พนัส วงศ์รัตนะ ที่ท่านเป็นเจ้าของทีมสกลลมเพื่อน ก็จัดการแข่งขันฟุตบอลในปีนี้จริงๆตั้งใจว่าจะแข่ง3รุ่นอายุคือ 50 ปีรุ่นหนึ่ง 60 ปีรุ่นหนึ่ง 65 ปีรุ่นหนึ่งเพื่อรองรับ ในรายการระดับประเทศ แต่ตอนนี้เปิดขึ้นมาแล้วก็คือประกาศรับสมัครตอนนี้แน่นอนแล้วคือ 60 ปีเต็มแล้ว แล้วก็ 65 ปี มีทีมสมัครเข้ามาแล้วทั้งหมดถึง6ทีมด้วยกัน ก็ตั้งใจว่าจะ อยากจะได้สัก8ทีม หรือไม่เกิน10ทีม อันนี้ก็กำลังประกาศรับสมัครอยู่นะครับรุ่น 65 ปี แต่รุ่น 60 ปีเต็มแล้วคือเขามี ลิมิตแค่10ทีม แต่มีหลายๆทีมที่แจ้งความจำนงมาให้เกิน10ทีมนะครับแต่ว่า บอร์ดผู้บริหารยังไม่อนุญาต ให้เปิดมากกว่า10ทีม ยังเป็นความคิดเก่าอยู่ แต่ในปีต่อๆไปนี่อาจจะ มากกว่า10ทีมนะในรุ่น60ปี แต่รุ่น65ปีนี่ยังไม่มีกำหนดว่าจะรับกี่ทีม ก็ยังเปิดรับได้เรื่อยๆนะครับอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเรื่องบรรยากาศของ กีฬาฟุตบอลที่ผมรับผิดชอบอยู่ ก็เป็นไลฟ์แบบ ทางเดียวเลยไม่มีสอบถามไม่ได้อ่าน คอมเมนต์ของ FC เลยนะครับคุยคนเดียวโดดๆเพราะจะใช้เวลาไม่มาก พอคุยเสร็จผมก็จะเอาคลิปเนี่ย อัพขึ้นไปที่ YouTube นะครับ แล้วก็จะส่งลิงก์ไปท่านใดที่สนใจที่จะติดตาม ฟังข่าวสารจากโค้ชอิทธิพลก็ ไป ติดตามย้อนหลังได้ที่ YouTube ไลฟ์สดเดี๋ยวไลฟ์สดไลฟ์บน TikTok แล้วก็เอาคลิปเนี่ยไปขึ้น YouTube นะครับ ในช่วงนี้จะมีกิจกรรมอยู่นะครับที่ผมดูแลอยู่ ตอนนี้ก็ จะเป็นฟุตบอลในสัปดาห์ นี้จะเป็นบอล วันครู ตอนนี้ครูคือข้าราชการเนี่ยหันมาเล่นกีฬาจำนวนมาก หลายๆองค์กรแต่จริงๆเรื่องกีฬาฟุตบอลเนี่ย หน่วยงานที่เป็นข้าราชการเหล่าทัพ เขาทำมาเป็นเกือบ 20-30 ปีแล้ว ทหารตำรวจเนี่ยเขาทำมานาน ทำมาตั้งแต่ ยุคนู้นครับยุค 90 80 นู่นเขาทำมาเป็นประเพณีเลยกีฬาเหล่าทัพ แต่นั้นพวกทหารตำรวจเขาจะสุขภาพดี เราจะเห็นว่าข้าราชการทหารตำรวจเนี่ย สุขภาพดีแล้วก็เขาแข่งขันกันเอาจริงเอาจังเลยนะครับ แต่ข้าราชการกระทรวงอื่นๆเนี่ย ก็ทำไปอย่างนั้นแหละ ทำไปแบบขัดนายไม่ได้ที่มอบทุนคือโรงเรียนอนุบาลวาริชภูมิเนี่ย โดยท่านผอ.เจเดชพรหมลีลาศ ท่าน จัดสรรทุนให้นักกีฬาฟุตบอล ของโรงเรียนอนุบาลวาริชภูมิเนี่ยปีนี้เป็นปีที่8แล้ว นะครับคือเดือนแรกๆนี่ให้เรียนฟรีเลยครับนั่งรถฟรี แล้วก็ตอนนี้ให้เป็นเงินสดในปีนี้นะครับมอบเงินสดทุนละ 1,500 บาท จำนวน10 ทุน สำหรับนักกีฬาที่ตั้งใจซ้อมมีระเบียบวินัยผู้ปกครองสนับสนุนส่งเสริม แล้วพวกเด็กเหล่านี้ก็จะไปต่อยอดเดี๋ยววันนี้ เจ้าหน้าที่เขาเอา หนังสือมา แจ้งทุนนะครับอันนี้ก็เป็น วิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมของผู้บริหาร ให้ทุนละ 1,500 บาท 10 ทุนก็ 15,000 จะมอบในวันเด็กคือวันที่ 12 วันเด็กนะครับในวันเสาร์นี้นะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผอ.เจเดช พรหมดีราชผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวาริชภูมิอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร ที่มีวิสัยทัศน์ยอดเยี่ยม ในเรื่องการนำเอากีฬามา พัฒนาสุขภาพ เราจะเห็นว่าเด็กที่เล่นกีฬาฟุตบอลเนี่ยจะสุขภาพแข็งแรงตัวใหญ่กว่าเด็กปกติ มองเข้าไปในห้องเนี่ยเด็กที่เขาเล่นกีฬาฟุตบอลของที่นี่นะครับที่นี่จะตัวเบ้อเริ่มเลย มีแต่กล้ามเนื้อแข็งแรง นะครับ อันนี้คือเป็นลักษณะพิเศษของนักกีฬาฟุตบอล เมื่อสักครู่นี้พูดมาถึง กีฬา ในช่วงนี้นะครับกีฬาวันครู ที่อำเภอวาริชภูมิเนี่ยเขาแบ่งเป็น2ศูนย์คือ09กับ010ครู09เขาก็จะแข่งกันใน เรื่องของกีฬาฟุตบอลในศูนย์10ซึ่งเป็น ข้าราชการครู แล้วก็ได้เล่าว่า ข้าราชการเนี่ย ในเรื่องการนำกีฬาฟุตบอลไปเล่นเนี่ยก็หลายๆกระทรวงที่ทำกันจริงจัง อาจจะไม่เราอาจจะไม่เคยเห็นแต่เขาอาจจะทำกันเป็นภายใน นะครับอย่างเช่นข้าราชการทหารตำรวจเนี่ยเขาทำกันจริงจังมาเป็น10 ปีแล้ว ส่วนกระทรวงอื่นก็พอมีบ้าง แต่ก็ยังไม่ชัดเหมือนกับกระทรวงเหมือนกับพวกข้าราชการทหารตำรวจ ส่วนกระทรวงอื่นๆนะครับที่เริ่มกลับเข้ามาเล่นนิยมเข้ามาเล่นแล้วก็ตอนนี้ก็มีกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเขาจะทำเฉพาะนักเรียน ส่วนข้าราชการเนี่ยเขาจะไม่พูดถึงเรื่องการ เล่นกีฬาเลยนะเราจะเห็นว่ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยไม่มีกีฬาข้าราชการครู ที่เป็นนโยบายแล้วก็มีงบประมาณมาสนับสนุนไม่มีนะครับ แปลกนะฮะ ดังนั้นข้าราชการครูเนี่ย ทั้งประเทศเนี่ย ต้องจับกลุ่มออกกำลังกายกันเอง นะครับ ไม่มีนโยบายจากรัฐบาลที่จัดสรรงบประมาณ มาส่งเสริม เรื่องให้ข้าราชการ กระทรวงศึกษาธิการออกกำลังกาย ทั้งที่ครูเนี่ย น่าจะเป็นกระทรวงที่จะต้องให้ความสำคัญในเรื่องการออกกำลังกายเพราะทำงานเกี่ยวกับ เด็ก ซึ่งมีความเครียดสูง นะครับครูเนี่ยจะเป็นข้าราชการที่มีความเครียดสูง เพราะ ต้องอยู่กับเด็ก นะครับเด็กต้องอยู่ในสายตา อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆตลอดชีวิต ของข้าราชการครู คันจะออกไปก็ออกไปไม่นานนะครับพาเด็กออกไปทำกิจกรรมเดี๋ยวก็ ท้ายสุดก็เดินกลับ เข้ามาห้องเรียนเหมือนเดิมมานั่งอุดอู้อยู่ในห้องเหลี่ยมห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆตลอดชีวิต เราจะเห็นว่าข้าราชการครูเวลาเกษียณไปแล้วนี่ เห็นไหมครับเราไปดูข่าวของ ครูที่เสียชีวิตอายุไม่ยืนอายุ นะครับเราก็จะผมนี่ไปวางพวงหรีด แล้วก็ มองดูอายุของข้าราชการครูผู้นั้น64 65 68 69 70 71 72อยู่แค่นี้แหละครับ นานๆ80จะหลงมาสักทีหนึ่ง ไอ้90นี่หาแทบไม่ได้เลยครับ แต่หลายปีถึงจะไปเห็นครูอายุ90ปี นะครับ ถ้าเราไปศึกษาครูที่อายุ90ปีกลายเป็นครูที่มีสุขภาพดีแล้วก็ เป็นครูพิเศษ เป็นครูพิเศษก็คือเป็นครูอารมณ์ดี ศิษย์รัก เป็นพวกครูที่ปล่อยวางปฏิบัติธรรมอะไรทำนองนั้น ฉะนั้นเราจะเห็นว่า รัฐบาลใช้งานครูในเรื่องความเครียดนี่สูงกับไม่มีแผนในการที่ขจัดความเครียดให้ครู โดยให้ครู ออกกำลังกายส่งเสริมด้านสุขภาพครูไม่แทบไม่มีเลยนะครับ ผมนี่เป็นครูมา จนเกษียณอายุราชการเนี่ย ไปเล่นกีฬาก็ไปเล่นเองครับจับกลุ่มกันเล่นเอง นะครับหรือว่าถ้าจัดก็คือเป็นกีฬาภายในหน่วยงานงบประมาณของหน่วยงานนั่นเอง คือซิกแซกกันมา ผู้บริหารซิกแซกเอางบประมาณมาจัด นะครับอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังเรื่อง กีฬาวันครูที่จะจัด ในวันครูปีนี้ที่อำเภอวาริชภูมิเนี่ยเขามี กีฬาวันครูพอไหว้ครูเสร็จช่วงเช้า สายๆก็ไปแข่งกีฬาฟุตบอล ไปแข่งตะกร้อไปแข่งวอลเลย์บอลเปตอง นะครับ จัดขึ้นมาเองไม่มีงบประมาณใดๆครับมีงบประมาณจากสหกรณ์ ออมทรัพย์ครูสกลนครสนับสนุนมา10,000ครูรัฐสภาเนี่ยรู้สึกจะให้มา500มั้ง เห็น ไม่ทราบว่าถ้าข้อมูลนี้ผิดต้องขอโทษด้วยรู้จัก นะครับครูรัฐสภาให้มา500นอกนั้นไม่มีเลยครับกันมีแค่นี้แหละเงิน ก็ เช้าขึ้นมาก็นิมนต์พระมา เจริญพุทธมนต์ประพรมน้ำมนต์ สายๆมาก็ มอบกิตติบัตร แก่ครูดีเด่น นะกิจกรรมก็จะเป็นอย่างเงี้ยซ้ำๆซากๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับเช้ามาก็นิมนต์พระ ถวายพระ ถวายอาหารปิ่นโตให้ท่านกลับไปฉันเอง เป็นเหมือนกับเขาออกแบบไว้เลยเป็นสูตรสำเร็จเลย ผมก็แปลกเหมือนกันว่า วันครูเนี่ย พิธีทางศาสนาเนี่ยเปลี่ยนได้ไหม ทำไมจะต้องเริ่มว่า จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยสมาทานเบญจศีลพระเจริญพระมนต์ แล้วก็ถวายภัตตาหารเพล พรมน้ำมนต์กับ มอบกิตติบัตร เหมือนกับสูตรสำเร็จทั่วประเทศเลยใครเป็นคนออกแบบผมก็ยังไม่สงสัยอยู่เหมือนกัน ทำไมไม่เริ่มบ่าย เริ่มเที่ยง เริ่มสาย เริ่มกลางคืน วันครูเนี่ย ทำไมจะต้องไปแล้วเริ่มต้นทำไมจะต้อง จุดเทียนธูปเพื่อบูชาพระรัตนตรัยพระสงฆ์เจริญพระมนต์ ทำไมไม่เปลี่ยนจะเป็นอย่างอื่นเอาพระมาเทศได้ไหม พระมาเทศอบรม เจริญสมาธิภาวนา เสร็จเรียบร้อยก็ ครูเล่นกีฬา มอบกิตติบัตรเสร็จครูเล่นกีฬาภาคบ่ายเย็นรับประทานอาหาร นะครับ ทำอย่างนี้ได้ไหม ผมก็ยังสงสัยอยู่ใครเป็นคนกำหนด คนกำหนดว่าเช้ามา8 9 9 นาฬิกาพระสงฆ์9รูป เจริญพุทธมนต์ โดยเริ่มจากสมาทานเบญจศีลศีลนี่ไม่ขอได้ไหม ศีลเนี่ยทำไมจะต้องขอ แล้วจริงๆพระให้ได้ไหมศีลเนี่ยเอา พระให้ได้ไหมแล้วทำไมเราต้องไปขอ แล้วก็ถามว่าพระพุทธเจ้าเคยสอนเรื่องนี้ไหมไม่มี ไปดูในพระไตรปิฎกเล่มไหนก็ไม่มีกล่าวไว้ ว่า เมื่อต้องนิมนต์พระ9รูปเสร็จเรียบร้อยพอพระมาถึงต้อง ประทานจุดเทียนธูปเพื่อบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีลอาราธนาพระปริตร พระเจริญพระมนต์เนี่ยเรื่องนี้ไม่มีปรากฏอยู่ในพุทธศาสนาคัมภีร์เล่มใดๆ เอาแล้วใครเป็นคนพาทำ แล้วทำในมสจึงอนุญาต มหาเถรจึงอนุญาต สิ่งที่ไม่ปรากฏอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าทำไมมสคือมหาเถรสมาคมจึงอนุญาตให้กระทำ และทำไมรัฐบาลจึงอนุญาตให้กระทำ อันนี้เป็นปัญหาที่น่าสนใจ สำหรับคนไทยทั้งประเทศ แล้วจะเปลี่ยนจากไม่เจริญพุทธมนต์ ไปเป็นนิมนต์พระมาเทศ แล้วก็พาเจริญสมาธิ พาครูนั่งสมาธิ5 นาที10 นาที หรือจะมากกว่านั้นก็ได้ แล้วก็มอบกิตติบัตร กิตติบัตรเนี่ยมันเป็นเรื่องของทางโลกมีความจำเป็นเอาไม่เป็นไรแต่ประกาศยกย่องกัน เสร็จเรียบร้อยก็เล่นกีฬา บ่าย 3 โมงเย็นหรือบ่าย 2 โมงเย็นเล่นกีฬาไปตลอดจนถึง 5-6 โมงเย็นก็รับประทานกินเลี้ยง มอบของขวัญแลกของขวัญกัน ทำได้ไหม เนี่ยเป็นปัญหาที่ผมทิ้งไว้ที่นี่นะครับ ผมเนี่ยเป็นคนชอบ คิดแบบ เหมือนกับ นอกกรอบไม่ชอบอะไรอยู่ในกรอบเลยครับ ทำไมเราไม่ทำของใหม่ๆบ้างทำไมต้องทำอยู่อย่างเงี้ยย้ำย้ำซ้ำซากจนผมอายุเนี่ยจะ70แล้วนะครับ ทำมาตั้งแต่บรรจุ ก็เห็นเขาพากันทำก็ทำไปอย่างนี้แหละทำด้วยความสงสัย มีปัญหามากมายในหัวใจที่สงสัย นะครับ แต่ก็ไม่รู้จะไปคุยกับใคร ก็คุยกับตัวเองคุยกับที่ TikTok นี่แหละครับ อันนี้เรื่องปัญหาวันครูนะครับไม่ใช่ปัญหาเรื่องของ กำหนดการ ของวันครูที่จะจัดในวันที่ 16วันอังคารที่ 16 มกราคมซึ่งเป็นวันครูนะครับ ในวันครูก็ไม่ใช่วันที่รัฐบาลประกาศให้เป็นวันสำคัญนะ ครูเขาจัดกันเอง น้อมระลึกกันเอง วันนั้นก็จะมีการประกาศหยุดเรียนทั้งประเทศ ครูก็มารวมกันอยู่ที่ใดที่หนึ่ง มีการอ่านสารรัฐมนตรีอ่านสารนายกอ่านสาร บางแห่งก็ คิดประดิษฐ์ประดอย มีการเส้น อัญเชิญบรมครู ครูในจินตนาการนะครับครูสุนทรภู่ครูอะไรที่เรานับถือพญานาค พระเวสสุวรรณ พระวิษณุ อัญเชิญมาตั้งเครื่องบายสี เครื่องสังเวยเส้นไหว้ ตาม ความคิดของคนที่เขาคิดขึ้นมาคนนั้น เนี่ยให้คำแนะนำ อันนี้ก็เป็นเรื่องบางแห่งทำนะครับบางแห่งตั้งเครื่องสังเวย บรมครูซึ่งบรมครูเหล่านั้นได้จากไปแล้วนี่ท่านไปเกิดหมดแล้ว ไม่มาเสวยสังเครื่องสังเวยแล้วท่านไปเป็นพวกเป็นเทพเป็นอะไรอยู่ที่ไหนแล้วไปเกิดแล้ว เราก็ตั้งเครื่องสังเวยอัญเชิญท่านมา มีการอ่านโครงการ อันนี้คือ พิธีกรรมในประเทศไทยที่ ก็เขาพาทำพวกครูทั้งหลายกับ ทำไป ก็อมยิ้มไป แต่ถ้าเราเอาเรื่องของ พุทธศาสนาเนี่ยมาจับเนี่ย พวกนี้กลายเป็นพวกประเพณี ที่ไม่มีอยู่ในคำสอนทางพุทธศาสนา ก็สรุปได้เราเป็นชาวพุทธแบบไหน นะครับ แต่ในวันที่ 16 ที่ มัธยมวาริชเขาเป็นเจ้าภาพ เขาก็จะเริ่มจากกำหนดการนี้ผมยังไม่เห็นแต่ว่าเขาเชิญผมเนี่ยไปเป็นพิธีกร ผมก็จะไปเป็นพิธีกรเพราะเคยเป็นพิธีกร ประจำ ในฐานะที่เคยบวชเรียนมาก็ จะไปเป็นพิธีกรก็ต้องไปเดินตามรถเนี่ย ก็คือพระสงฆ์มา ก็เรียนเชิญประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล อาราธนาพระปริตรถวายสังฆทานอันนี้ผมก็กล่าวได้ ผมพาทำได้ตามกำหนดการเขาทุกอย่างทุกประการ ก็ทำไปอย่างนั้นแหละก็รู้อยู่มันไม่ใช่ ประเพณีทางพุทธศาสนาเป็นประเพณีพราหมณ์ เป็นพวกที่พระพุทธเจ้ามาได้ทรงตรัสไว้ ก็ทำไปแบบ ขัดไม่ได้ ตั้งแต่บรรจุเป็นข้าราชการจนเกษียณจนทุกวันนี้ ก็ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ก็ถามไปยังมส.นั่นแหละ หรือถามไปยังสำนักวัฒนธรรมนั่นแหละ ไม่ได้ถามไปที่ไหนนะครับ ทำอย่างอื่นไม่ได้ดียังไง นิมนต์พระมาเทศในวันครูเนี่ย แล้วก็อ่านสารนี่ก็ในสารมีประโยชน์ อ่านสารของผู้บริหารประเทศ แล้วก็มอบเกียรติบัตร ยกย่องคุณงามความดีอันนี้เห็นด้วย แล้วก็เล่นกีฬา ให้ครูเล่นกีฬา ก่อนที่จะมาเล่นกีฬาให้เขาซ้อมกันมาแล้วเพราะเขารู้ว่าในวันที่16ทุกคนจะต้องมาเล่นกีฬาเนี่ยโอ้ยครูเขาซ้อมมาเป็นปี เขาซ้อมมาเป็นปีเลย เนี่ยแหละเขารู้ว่าวันที่16จะต้องไปเล่นกีฬา นี่แหละเป็นกลยุทธ์เป็นกลอุบาย ให้ครูเขาเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพ ในช่วงนี้ก็จะมีกีฬาอย่างที่ผมสรุปนะครับก็คือฟุตบอลเยาวชน ก็มีรายการแข่งตลอดแล้วก็กีฬาผู้ใหญ่ ก็คือกีฬาวันครูวันที่16อาวุโส ในปีนี้จะเริ่มแข่งเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ผมขอยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณ FC ครับที่เข้ามาชมเป็นจำนวนมากสวัสดีครับ